เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม ANNING Baker นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน HK 417 Mod 2A EOTech นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับ ไม่ใช่ตัวต่ำสุดแล้วก็ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอันดับแรกนะครับ จะพาไปดูกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็นะครับตัวนี้จะเป็นตัวอยู่กลางๆนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 อย่างนี้นะเนี่ยสองตัวนี้จะเป็นตัวต่ำสุดนะครับ 2 ตัวนี้จะเป็นกลางนะครับ 2 ตัวนี้จะเป็น ท็อปสุดนะครับ หรือว่าสูงสุดนั่นเองนะครับ ซึ่ง เจ้าตัว มันจะไล่ไปนะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัวต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็นกล้อง RW นะครับ ตัวกลางก็จะเป็นกล้อง EOTech นะครับ ส่วนตัวท็อปสุดจะเป็นกล้อง Reflex นะครับ จะมีข้อแตกต่างกันที่กล้องด้วยนะครับ ส่วน ผมจะไม่นับไอ้พวกนี้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวย่อยนะครับ เป็นตัวก่อนที่จะมาขึ้นมาเป็นขั้นนี้นะครับ ผมขั้นที่มีกล้องนะครับ จะแตก ผมจะนับแค่ตัวมีกล้องนะครับ ผมซึ่งไม่ต้องห่วงครับผม วันนี้จะมารีวิวกล้อง EOTech ก่อนนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวไปกล้อง Reflex แน่นอนนะครับ แต่ก่อนไป Reflex เนี่ยผมขอรีวิว EOTech ก่อนนะครับ เพราะว่า หลายคนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะลังเลระหว่าง EOTech กับ Reflex นะครับ เพราะว่ามันมีข้อแตกต่างไม่ใช่แค่เรื่องกล้องอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่ได้ไปพูดถึงไอ้ตัวกล้อง RW นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเรื่องกล้องนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่านะครับ ส่วนสเปคเนี่ยมันก็ไม่ได้ทัดเทียมอะไรกับรุ่นพี่นะครับ สเปคมันด้อยกว่านะครับ ซึ่งคนที่จะมาลังเลเนี่ยผมว่าจะมาลังเลกล้อง EOTech กับ Reflex ซะมากกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมโอเค นะครับผมพูดถึงกล้อง EOTech กันก่อนนะครับ กล้อง EOTech ผมขอพูดไว้ว่ากล้อง EOTech เนี่ย นะครับผมให้สังเกตนี่นะ Recoil กับ Accuracy นะครับ อธิบายก่อน Recoil คือแรงดีดนะครับ ถ้าตัวเลขยิ่งมากนะครับ ยิ่งดีนะครับสำหรับเกม SF2 ยิ่งมากจะยิ่งนิ่งนะครับ ส่วน accuracy เนี่ยคือความแม่นยำอันนี้ก็จะเป็นเลขยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ยิ่งมากก็จะยิ่งแม่นยำขึ้นนะครับ โอเค เจ้าตัว EOTech นะครับ ผมขอพูดไว้ว่านะครับ เจ้าตัว mod 2เนี่ย ตัวกลางเนี่ยมัน ดีดนะครับ มันดีดกว่า Reflex แต่แม่นกว่า Reflex นะครับสองอย่างนี้นะไม่นับ ถ้าไม่นับรวมเรื่องกล้อง ไม่นับรวมเรื่องกล้องนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยในการตัดสินใจเลยนะครับ เจ้าตัว mod 2เนี่ยตัวกลางเนี่ยนะครับ mod 2 EOTech เนี่ย Recoil นะครับกับ Accuracy เนี่ย จะมีข้อแตกต่างกับเจ้าตัว Reflex นะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือเจ้าตัว HK417 Mod 2A EOTech เนี่ย นะครับ จะ ดีดกว่า Reflex นะครับ จะดีดกว่า Reflex แต่ แม่นกว่าตัว Reflex นะครับ ก็จะเป็นข้อดี ข้อเสียนะครับ แตกต่างกับตัว Reflex ส่วนตัว Reflex นะครับ ถ้าไม่นับเรื่องกล้องแล้วเนี่ย แน่นอนว่ากล้องก็แล้วแต่ชอบนะครับ EOTech กับ Reflex แต่ตัวสเปคตัวปืนจะมีความแตกต่างนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ ดูเลขที่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับ Reflex นะครับ ผมขอพูดไว้ว่า Reflex นะครับ ยิงนะครับ นิ่งกว่า EOTech แต่ แม่นน้อยกว่า EOTech นะครับผม แม่นน้อยกว่า EOTech ก็จะแตกต่างกันนะครับสองปืนนี้ ถ้าเป็น EOTech เนี่ยก็จะ ดีดกว่าแต่แม่นกว่า Reflex เนี่ยจะนิ่งกว่า แต่แม่นน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยในการตัดสินใจนะครับผม จะสังเกตนะครับเนี่ย recoil ของ Reflex จะมากกว่า 2 หน่วยนะครับ ส่วนaccuracy ของ เจ้าตัวEOTech เนี่ยจะมากกว่าตัว Reflex นะครับผม โอเค คงไม่งงนะ ขนาดผมพูดไปพูดมาเริ่มงงแล้วเนี่ย โอเคครับ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมารีวิว EOTech ให้ดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี Reflex แน่นอนนะครับผมส่วนตัว RW เนี่ยผมอาจจะ น่าจะมีรีวิวแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับผมอาจจะมีนะ ไม่พูดว่ามีแน่นอนนะ แต่อาจจะมีนะ เพราะว่าผมส่วนตัวผมเล็งต้องกล้อง EOTech กับ Reflex ไว้นะครับผมว่าจะ ปั้น2ปืนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค จบเรื่องนี้กันไปนะครับ ก็ mod กันตามปกติเลยนะ มันต้อง mod เป็นขั้นนะครับ เวลา mod เนี่ยมันต้อง mod ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ mod A1 นะครับ เพราะว่าจะขึ้น mod A1 RW ได้มันต้องผ่าน mod A1 มาก่อน ส่วนถ้าจะขึ้น mod 2A ได้นะครับ ต้องผ่าน mod RW มาก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นต้องเรียงเลยครับ เรียงตามขั้นเลย mod ตัวนี้ขึ้นมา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 นะครับผมมันข้ามขั้นกันไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนจะตัว XM8 นะครับไอ้นั้นข้ามขั้นได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถ mod HK417 ได้เร็วขึ้นนะครับ จะเป็นกิจกรรมนี้ นะครับ ก็คือ ใช้นะครับ Scar L mod 2 EOTech ก็คือตัวท็อปสุดเนี่ย mod 2 EOTech นะครับ ไปฆ่า ไป kill นะครับ ใครก็ได้ไป kill player เนี่ย5คนในโหมดใดก็ได้นะครับ ให้ครบ 5 คนแล้วก็จะได้ HK 417 mod 2A มาใช้กันเลยนะครับ เนี่ยจะได้ตัวนี้มาใช้เลยนะครับ จะได้ตัวนี้มาใช้เลย ก็คือจะเป็นตัวกลางแล้วนะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บ mod ขั้นเดียวปุ๊บขึ้น EOTech เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ EOTech แล้วถ้าคนอยากได้ Reflex นะครับ ก็จะขึ้นก็ต้อง mod อีก 3 ขั้นนะครับ mod EOTech เสร็จปุ๊บ mod มา 3A แล้วก็ mod มา Reflex นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่มี SCAR L ตัวท็อปนะครับ นี่ SCAR L เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเอาไปเล่น นะครับผมอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องปืนวันนี้ที่จะรีวิวกันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ HK 417 Mod 2A EOTech นะครับ สเปคตัวปืนนะครับ damage 61 Recoil 48 Fire Rate
1 1169 accuracy 72 นะครับ กระสุนนะครับใน1แม็กมี 30 นัดนะครับ กระสุนสำรองอีก 90 นัดนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมาเป็นดูรูปในคลังแล้วกันนะครับ เนี่ย รูปในคลังก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มันก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรนะครับ มันเป็นปืน mod ธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนเข้าโหมด training นะครับ ปรับภาพก่อน ไม่กดผิดนี่ฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ดูรูปในคลังกันอีกรอบนะครับ ประมาณนี้ ตอนถือก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง EOTech นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม โอเค ไป โหมด training นะครับ เอาเป็นด่านนี้ละกันนะครับ ไปเลย
ปฏิบัติการสังหาร
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะปืนนะครับ มันไม่ได้มีลวดลายอะไรนะครับ อันนี้เป็นกล้อง EOTech นะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยจะจับตรง forward grip นะครับ เฉียงเวลายิง เดี๋ยวเราจะมาพูดข้อดีข้อเสียกันนะครับผม อันนี้ความเร็วในการวิ่งนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างตรงนะครับ อันนี้คอทีละนัดนะ แม่งก็ต้องตรงอยู่แล้วแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลวดลายไม่มีอะไรนะ มันไม่ได้มีลวดลายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา อันดับแรกนะครับ มาดูวิถีกระสุนกันนะครับ เริ่มจากไม่คุมเมาส์นะครับผม ไม่คุมเมาส์ เดี๋ยวรอกระสุนในหานี่หายก่อน หายช้าเหลือเกิน เนี่ย นั่นแหละ โอเคครับผม เริ่มจากไม่คุมเมาส์นะครับผม นี่ครับ กระสุนจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่วงหนึ่งนะที่มันแตกไปแล้วไปเกาะกลุ่ม มันจะเนี่ยโค้งเป็นโค้งแบบเนี้ยนะครับ อันนี้แบบไม่คุมเมาส์นะครับ ต่อมาครับซูมยิงแบบไม่คุมเมาส์นะครับ โอเคครับ จะสังเกตได้ว่าการซูมมีผลนะครับทำให้กระสุนจากตอนแรกมันเลี้ยวใช่ไหม อันนี้มันจะวิ่งขึ้นตรงนะครับ แล้วก็จะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับผม จะสรุปได้ประมาณนี้นะ โอเคครับ ลองคุมเมาส์กันนะครับผม อันนี้ผมคลิกแบบหมดแม็กคลิกแบบกดค้างให้มันหมดแม็กเลยนะครับ ไม่ได้เคาะเป็นชุดหรืออะไรนะครับ เราจะมาอธิบายกันทีหลังนะครับ คุมเมาส์ก็จะได้เป็นกลุ่มประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบางส่วนที่มันแตกด้วยนะ อันนี้ก็เป็นซูมยิงแบบคุมเมาส์นะครับ
ซูมยิงแบบคุมเมาส์จะ เกาะกลุ่มกันได้มากที่สุดนะครับ จะสังเกตได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ HK ผมว่าปืนมันค่อนข้าง จะสรุปให้ฟังว่า HK ผมว่าค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับ ด้วย damage ที่หนักหน่วงนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำที่พอตัวนะครับ แล้วก็บวกกับ มันรู้สึกว่ามันปืนมันรู้สึกมันยิงแล้วมันแบบไอ้ห่ามันแน่นๆอ่ะ มันยิงแล้วมันตายอ่ะ ตายแล้วยิงโดนแล้วตายแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยผมว่ากระเป้ามันจะบานไปหน่อยนะ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยิงค้างแบบ เห็นไหมถ้ายิงค้างเลยเนี่ยเป้าแม่งจะบาน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องยิงเป็นชุดอะครับ แบบ หยุดนิดนึงนะครับ มีหยุดนิดนึงแล้วยิงต่อนะครับ แบบ อะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ต้องคุมเมาส์เอาเลยนะครับ ถ้าเกิด เป็นแบบ ยังไงอะเป็นแบบ จะกดค้างเลยเนี่ย ต้องคุมเมาส์หน่อยนึงนะครับ เพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างบานนะครับ ถ้าเกิดไม่คุม นะครับผม ปืนก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ ก็ถือเป็นทางเลือกนะครับ นี่ก็เป็น EOTech นะ กล้องก็จะ EOTech จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ จะไม่ได้แบนเปรียบเทียบนะครับ อันนี้แม่ง แบบ พอเจอกล้องนะครับ กล้องแบบเนี้ย กล้อง EOTech อ่ะมันดูใหญ่เลยนะ มันดูใหญ่แล้วมันแบบ ดูแบบมันบังนิดนึงนะเนี่ย เวลาเราจะมองขวามือเงี้ย แม่งบังกล้องมันจะบังนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนกับกล้อง reflex นะครับ ที่กล้องมันจะเหมือนตัด EOTech ออกไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือไว้ครึ่งหนึ่งอะนะครับ กล้องอันนั้นอารมณ์แบบ ไอ้นี่เป็นเหมือน BM และไอ้นั่นเป็นเหมือนรถเบนซ์อะหลังคารถเบนซ์อะไอ้นี่เป็นเหมือน BM ที่รถ BM ทรงมันจะเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ รถเบนซ์มันจะ slope slope หน่อยนะครับ จะ curve curve นิดนึง นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage อะไรกันนะครับ ว่ายิงส่วนไหนอะไรกี่นัดตายนะครับผม เริ่มจากเท้านะครับผม เท้า6นัดครับผม ขา 6นัดครับ ท้อง 5นัดครับผม แขน 5นัดครับ อก 4นัดครับผม หัว นัดเดียว โอเค ประมาณนี้นะครับ ปืนมันค่อนข้าง อย่างที่ ปืนมันค่อนข้างสุ่มโดนหัวได้ง่ายนะ ผมว่าไอการที่กระสุนมันกระจายเนี่ย มันกลายเป็นข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอกระสุนมันกระจายใช่ไหมบางทีเราเล็งเป้าไม่ได้แบบตรงหัวหรอก อาจจะเล็งมาเนี้ย แต่กระสุนแม่งเฉไปโดนหัวเฉยอะไรเงี้ยนะครับ มันแตกไปโดนหัว นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือก ตอนนี้ทางเลือกนะครับ ก็จะมี สำหรับผมนะ ทางเลือกจะมี HK นะครับ HK Mod แล้วก็ XM8 Mod นะครับ แล้วก็M4 Mod นะครับ XM8 Mod นี่เป็น mod ไอ้นี่นะ mod ปืนกลเบานะ ไม่ใช่กลหนัก กลหนักไม่มีใครใช้หรอกนะครับ นี่ครับ เห็นสังเกตได้นะ เวลายิงไกลๆเนี่ย สังเกตจากกล้องได้เลยนะครับ ว่าเป้ากระสุนมันนัดแรกๆอ่ะ มันจะวิ่งตาม มันจะวิ่งตรง แต่พอนัดหลังๆมันจะเฉออกดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะเฉออกเนี่ย มันจะเฉออกนะครับ แรกๆจะตรง หลังๆแม่งเฉเลย หลังๆกระสุนมันจะแตก นะครับ แต่ถ้าเรายิงเป็นชุดๆเนี่ย มันก็จะเฉแต่เฉไม่มากนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผม กระสุนค่อนข้างแตกนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิด EOTech ยังแตกขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้น Reflex ต้องแตกกว่านะครับ เพราะว่า ความแม่นยำของ Reflex เนี่ย มันน้อยกว่าตัว EOTech นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าความแม่นยำมัน ไม่ได้มีผลอะไร แต่ต้องการลั่นไวก็ Reflex นะครับ จากใครที่คิดว่า ลั่นไวมันไม่ได้ผล ไอ้ไม่ใช่ลั่นไว ผมพูดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือใครที่คิดว่าถ้าเกิด ปืนมันดีด เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไร แต่ถ้ามันแม่นยำกว่าจะดีเนี่ย ก็เลือก EOTech นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าต้องการปืนที่ไม่ดีดนะครับ ไม่ดีด แต่ว่ายอมรับได้กับความแม่นยำที่น้อยกว่าเนี่ย ก็เลือก Reflex นะครับผม ผมไม่งงนะ เพราะว่าผมยังงงเลย <laughs> งง พูดไปพูดมางง นะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในโหมด AI นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีพูดอะไรด้วยนิดนึงนะครับผม โอเค AI สร้างโหลด แต่ก่อนสร้าง AI ครับผม กลับไปโหมดลุยก่อนนะครับ โหมดลุยปกติของผม เมื่อกี้รีวิวสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเล่นต้องปรับต่ำสุดให้หมดนะครับ เพื่อ frame rate ที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะเปิดไว้แค่นี้ เงา นะครับ โอเค สร้างห้องโหลด AI ด่านเป็น Desert นะครับ 3,000 point พอนะครับ AI เป็นแบบ normal นะครับ ไม่ยากไปแล้วก็ไม่ง่ายไปนะครับผม ส่วนคลิป Reflex เดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ ตอนนี้ขอเอาหาเงิน mod ก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิด mod วันนี้เลยนะ mod ได้นะ แต่ว่าผมก็ต้องขายปืนอะไรบ้างในคลังนะครับ ก็มีปืนในพวกที่ไม่ใช่ลายก็มีนะ แต่ว่าผมรอเดี๋ยวค่อย mod ดีกว่านะครับ ขอลอง EOTech ให้มันแบบชินมือ แล้วก็พอไปใช้ Reflex เนี่ยจะได้รู้ความแตกต่างแบบชัดเจนจริงๆนะครับ อันนี้ Reflex เนี่ยผม ดูจากสเปคและดูจากกล้องแล้วก็จากการที่ไปหยิบของชาวบ้านมาเล่นนะครับ เฮ้ยสไนมึงก็เทพเกิน โอเคลุย ถือกล้องวิ่งไอ้ถือปืนวิ่งเนี่ยแหละ พูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้สไนมึงให้กูเล่นหน่อยก็ได้เดี๋ยวนะ mark ไว้นะไอ้ตัวสไนอยู่ซ้ายมือนะโอเคเจอกัน เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย ในตัวสไนตัวสไนสไนเอาคืนเอาคืน หลายรอบแล้วมึงอะหลายรอบแล้ว กระสุนจะค่อนข้างแตกหน่อยนึงนะครับแล้วปืนก็จะหนักนะครับหนักกว่า ใครที่รับไม่ได้กับความ ปืนมันความรู้สึกเนี่ยมันจะทำให้พอถือแล้วมันทำให้รู้สึกว่าปืนมันหนักทำให้เราวิ่งช้าอะไรเงี้ยนะ ความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึก แต่มันก็หนักจริงนะครับระยะไกลก็ต้อง ระยะไกลค่อนข้างแตกนะครับกระสุน ขนาดเป็น EOTech นะถ้าเป็น Reflex เนี่ยโอ้โห เอาง่ายๆคือ Reflex เนี่ย Reflex เนี่ยข้อดีของมันเลยเนี่ยคือมันนิ่งนะครับแต่ไม่แม่น นะครับส่วน EOTech เนี่ย มันดีดแต่มันแม่นนะครับสรุปง่ายๆเลย ถ้าต้นคลิปจำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรสลับไปหรือผิดอะไรหรือเปล่านะอาจจะมีบ้างนะเพราะว่า โอ้มัน เนี่ยเห็นนะ บางทีเราเฮ้ย กระสุนหมดไอ้ห่าต้องรีบไปตายแล้ว4 นัด เราจะไม่สับปืนอื่นขึ้นมาครับผม เราจะไม่สับปืนอื่นขึ้นมานะครับเพราะเรารีวิวปืนนี้อยู่ โอ้โห โอเค เล่น HK อารมณ์เหมือนเล่น G36 สมัยก่อนนะครับ G36 สมัยที่ คนเล่นกันเยอะๆอะ โอ้โห โอเคครับผม คือ ตอนนี้นะครับก็จะพยายามกลับมารีวิวให้ได้นะครับ พยายามหาเวลาว่างมารีวิวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วครับ คลิปรีวิวที่แล้วเนี่ย อย่างน้อยผมจะ กลับมารีวิวนะครับ ให้ได้นะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งต้องมีรีวิวสัก1ครั้งนะครับผม หรืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมากกว่า1ครั้งนะครับอาจจะมี 2-3 คลิปนะครับรีวิว ก็ติดตามกันไว้แล้วกันนะครับผม เพราะว่า ก็มีไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ เดดบงเดดบายอะไรเงี้ยไปจุฆาตกรนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุที่ไหนปั่นไฟอย่างเดียว นะครับ ก็ เนื่องจากผมไม่ค่อยได้รีวิวมานานนะครับ เริ่มกลับมารีวิวก็ตั้งแต่คลิปที่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นคลิปที่แล้วเนี่ยมันเลยมีปัญหาเว้ย ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ แล้วเป็นปัญหาที่ผมแบบลืมอ่ะ คือแบบผ่านไป 3-4 วันหลังจากลงคลิปแล้วอ่ะเพิ่งมานึกออก คือผมมานั่งตังหงิดใจตั้งแต่ตอนไอ้นี่คลิปละ ตอน render คลิปตอนลงคลิปอะไรเสร็จอ่ะ ตังหงิดใจว่าเอ๊ะคลิปมันขาดอะไรไปว่า แต่ก็คิด ตอนพอมานั่งลงเสร็จปุ๊บคิดเอ๊ะคงไม่ขาดอะไรหรอก ที่ไหนได้ครับผม ลืมใส่เพลงประกอบคลิป เพราะฉะนั้นคลิปนั้นก็จะเป็นเสียงผมพูดเพียวๆเลย ไม่มีเพลงนะครับ จะให้ ลบลงใหม่นะครับ ก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่า ไฟล์นั้นผมได้ลบไปแล้วนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปนั้นทำได้ไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ก็คือลืมใส่เพลงประกอบคลิปไปนะครับ คลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผม เพราะว่า ความผิดพลาดนะครับทำให้เราจำ นะครับผม ปืนนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะ ระยะใกล้ได้ ระยะกลางได้ ระยะกลางก็ได้นะครับ ปืนนี้ Assault Rifle เล่นได้ทุกระยะนะครับ ใกล้กลางไกลเล่นได้หมดนะครับ แต่ระยะไกลเนี่ยกระสุนอาจจะแตกหน่อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เสียงไมค์ที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงไมค์ของ Predator Headset Gaming หรือว่า Gaming Headset นะครับ แม่งจำไม่ได้ชื่อมันสลับกัน นะครับ หรือว่าไอ้นี่นะหรือว่าเอาง่ายๆก็คือ SteelSeries นะครับ Siberia 200 นั่นแหละนะครับ ที่เป็นของ Predator นะครับ ตัวแรหน่อยอะตัวแรหาซื้อยากนะครับ ก็กลับมาใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนั้นมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมมาใช้ HyperX Cloud Revolver เสียงไม่ถูกใจนะครับ เสียงไม่ถูกใจ ก็เลยขายไปนะครับ ขายไปซื้อ SteelSeries Arctis 7 นะครับ ซึ่งพอซื้อมาปุ๊บ ไป 7.1 ไง นึกว่าจะดี หลอนชิบหายเลย เสียงมันหลอนๆน่ะ ก็เลยไม่ถูกใจ ใช้ได้ 2-3 วัน ขายอีกนะครับ ขายไปซื้อ HyperX นะครับ Cloud Revolver S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ HyperX Cloud นะครับ ซื้อเลยตัวท็อปสุดเลย ซื้อจากงาน GSL 2017 นะครับ ซื้อมาปุ๊บ ใช้ได้ ตอนแรกฟังที่งานเหมือนเสียงจะถูกใจนะ แต่พอซื้อมาใช้ที่บ้านปุ๊บ ไอ้ห่า แม่งหลอนเหมือนกันเว้ย ไอ้พวกตระกูล 7.1 ฟังแล้วหลอนๆ เสียงมันไม่ อันนี้จากผมที่เป็นหูนักดนตรีด้วยนะ ผมเล่นกลองเนี่ย เสียงความรู้สึกเลยผมเลยนะ จากความรู้สึกผมเนี่ย เสียงแม่งไม่แน่น เสียงแม่งไม่แน่น พวกแจ็คอนาล็อก พวก หูฟังสเตอริโอ หูฟัง 2.0 เสียงแม่งไม่แน่นเท่า ไอ้พวกหูฟัง 7.1 ไอ้พวกเป็น USB อะนะครับ ก็เลยสุดท้ายก็ต้องหยิบตัว SteelSeries Siberia 200 ของ Predator เนี่ย มาใช้นะครับ เป็นแจ็คอนาล็อก กลายเป็นว่า 2.0 เนี่ย แม่งแยกทิศทางแยกอะไรได้แบบดีงามสุดละนะครับ ก็พูดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังเหมือนกันนะครับ ว่าพวก 7.1 USB เนี่ยก็ลองได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าไอ้พวกแจ็คเนี่ย เป็นแจ็ค 2.0 เนี่ยแม่ง the best สุดละนะครับ เสียงแม่งแน่นจริงนะครับ เสียงแม่งแน่นกว่าพวก 7.1 จำลองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังว่าจะเอา HyperX Cloud Revolver เนี่ยไปขายนะครับ เพื่อจะซื้อตัว ASUS นะครับ Strix ASUS Strix 7.1 นะครับ แต่เป็น 7.1 แท้ ไม่ใช่ 7.1 จำลองนะไอ้พวก Arctis 7 กับ Revolver S เนี่ยที่ผมใช้ซื้อมาแล้วขายทิ้งเนี่ย คือมันเป็นจำลองไงมันเลยหลอนๆนะครับ เสียงแม่งไม่แน่น ฟังเพลงก็ไม่ค่อยแน่นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบทให้ฟังนอกเรื่องนะครับ เผื่อใครมองหาหูฟังเหมือนกันนะครับ ว่า 2.0 เนี่ย the best สุดละไอ้พวกที่เป็นแจ็คเสียบๆเนี่ยนะครับผม โอเคเรื่องที่จะบอกท้ายคลิปนะครับ ก็คืออย่างที่พูดไปแล้วในคลิปนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะลงคลิปรีวิวอย่างน้อยในหนึ่งครั้งนะครับผมต่อให้ผมมีธุระหรือว่าเล่นเกมอื่นบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็จะหาเวลามาหยิบปืนนู้นปืนนี้มารีวิวให้ได้อาทิตย์ละครั้งนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง หรืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมี 2-3 ครั้ง หรือบางทีขยันหน่อยวันไหนบ้านึกอยากรีวิวขึ้นมา อาจจะคลิปวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมี 2-3 คลิปเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ มีรีวิวแน่นอน ส่วนปืน HK 417 Mod 3A Reflex มาแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวจะ mod เดี๋ยวจะต่อจากไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อย mod ตัว 1 แล้วก็ค่อยไต่มา EOTech ใหม่นะครับ ส่วนไอ้ตัว1เนี่ยจะรีวิวตามมาที่หลังนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปรีวิว FAMAS ไอตัวแมมบ้าคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ว่าขาดอะไรไปมาตอนนั่ง render เอ้ย render กูขาดอะไรวะปุ๊บพอลงเสร็จปุ๊บเออกูขาดอะไรวะพอมานั่งดูคลิป มันรู้สึกอ่ะ มันแบบอารมณ์มันไม่ถึงมันเหมือนแบบมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะได้อ๋อลืมใส่เพลงประกอบคลิปนะครับอ๋อแล้วก็พอดีพอนึกขึ้นได้เนี่ยมันเป็น 2-3 วันหลังจากวันที่ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาดูกันแล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอไฟล์ที่อัดไว้แล้วก็ render เสร็จอะไรเนี่ย ผมลบทิ้งหมดแล้วนะครับผมว่าเพราะว่าเวลาคลิปไหนลงเสร็จผมจะลบทิ้งลบทิ้งเพื่อไม่ให้มันรกเครื่อง นะครับผมก็คลิปนั้นก็เป็น คลิปแรกหลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานานนะครับ ก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ไม่ลืมแน่นอนนะครับ จะทำให้สมบูรณ์ perfect 100%นะครับ คลิปนี้บ่นเยอะไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมพบกันใหม่คราวหน้านะครับ คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อจะดูคลิปรีวิว SF2 หรือว่าเกมอื่นช่วงเล่นๆไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ได้ดูกันนะครับผมก็ติดตามเกมนี้นะครับ และเกมอื่นๆของผมด้วยนะครับผมแต่ก็เกมนี้เป็นเกมหลักแหละนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ